ปกติแล้วเนี่ยความเจ็บป่วยเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนไข้ทุกคนนะฮะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ การป้องกันโรคเพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยป่วยเนี่ย ในโรคในปัจจุบันนี้ที่เรามีวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุนะก็มีอยู่สี่ชนิดด้วยกันหรือสี่โรคด้วยกันก็คือหนึ่งวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่อันนี้ต้องฉีดทุกปีนะครับอ่ะอันที่สองคือวัคซีนป้องกัน คอตีบไอกรนบาดทะยักอันนี้อยู่ในเข็มเดียวกันอันนี้ฉีดแค่เข็มเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิต อันที่สามก็คือวัคซีนป้องกันปอดอักเสบรุนแรง อันนี้ก็เข็มเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตอันที่สี่เนี่ยก็คือวัคซีนป้องกันงูสวัด อันนี้ก็เข็มเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นในในผู้สูงอายุคืออายุเกินหกสิบขึ้นไปเนี่ย นะครับเราก็แนะนำว่าวัคซีนที่จะช่วยป้องกันผู้สูงอายุให้ปลอดจากโรคร้ายแรงต่างๆเหล่านี้ ซึ่งไม่ควรจะเกิดในผู้สูงอายุเนี่ย นะฮะก็มีสี่วัคซีนตัวนี้ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดทุกปีส่วนสามตัวหลังเนี่ย ได้แก่ไอกรนคอตีบบัดทะยัก วัคซีนปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็วัคซีนงูสวัดอันเนี้ยฉีดอย่างละเข็มก็จบอยู่ได้ตลอดชีวิตครับ ไวรัสตับอักเสบ A และตับอักเสบ B เนี่ยก็ควรจะฉีดนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยรุ่นเด็กๆเนี่ยเกิดมาเราเป็นมาตรฐานที่ให้ฉีดกันทุกคนอยู่แล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยก็คือหมายถึงคนที่เป็นผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการฉีดหลายคนก็เคยมีภูมิอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการพิจารณาฉีดวัคซีนตับอักเสบ A และตับ B ในผู้สูงอายุเนี่ยเราก็มักจะทำในผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับเช่นอ่อนแอหรือมีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นเบาหวานนะฮะหรือว่าโรคหัวใจอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นการวัคซีนทางเลือกซึ่งเราพิจารณาเป็นรายๆไปครับ ผลข้างเคียงก็จะมีเป็นแบบธรรมดาซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะมีปวดแสบแดดร้อนในบางชนิดของวัคซีนนะฮะเช่นในตัวคอตีบไอกรนบาดทะยักอาจจะมีขัดๆที่แขนบ้าง อาจจะมีปวดปวดเนื้อเมื่อยตัวบ้างแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยก็จะไม่มากนะครับ อย่าลืมนะครับผู้สูงอายุเป็นผู้ที่ควรจะได้รับการดูแลอย่างดีเราไม่ต้องการให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเนี่ย ไม่ให้มีการเจ็บป่วยอีกต่อไป วัคซีนสี่ชนิดดังกล่าว เป็นโรคร้ายแรงทั้งสิ้นซึ่งเราไม่อยากให้เป็นในผู้สูงอายุ นะครับอย่าลืมพาท่านเหล่านี้มาฉีดวัคซีนกันนะครับเพื่อท่านจะได้มีสุขภาพดีอายุแปดสิบปีเนี่ยท่านจะต้องเป็นคนที่สุขภาพดีนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยครับ